ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าธงชัยไหมทอง เขาขายโรตีสายไหมครับเขาเป็นลิเกครับเขาเป็นลิเกแต่ต้องมาขายโรตีสายไหม
<laughs> อ๋อ อ๋อ
โอ้อา
ทำไม
ถ้าเป็นลิเกมาพวกนายยืนห่างๆหนูนะฮะ
ครับ
ทำไม
หนูก็เป็นคนแพ้ลิเก
อ๋อเหรอฮะ
อยู่ใกล้ๆแล้วขน
ขนลุกใช่ไหม
ไม่ขนลุกด้วยแล้วผื่นจะขึ้น
โอ้โห
เอ๊ะแต่ก่อนคุณก็เล่นลิเกนี่
แพ้
ไม่เคยครับ
ใครลิเก
โอ้คุณเป็นลิเกเลยเหรอ
โอ้ยคุณพูดอย่างนี้เหรอ
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะมันยังไงคะเรานี่
นั่นแหละครับลิเกเลย
เอาใช่เหรอ
ลิเกเลยฮะ นั่นแหละลิเกตัวจริงทำไมลิเกต้องมาขายเดี๋ยวคุยกับเขาเลยดีกว่าครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชยพลเกษมเนตรจากร้านธงชัยไหมทองครับ
ครับ มาเลยั
พี่เอคร บ พี่เอสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
เชิญครับ ชื่อเล่นชื่อเอเอสวัสดีค่ะ
โหเต็มยศเลยอะ
เอ๊ะนี่เอชยาป่ะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs>
ชยา เอ
ครับ
เราเล่นลิเกอยู่คณะอะไรเดิม
คณะบุญส่งธงชัยครับ
บุญส่งธงชัยเป็นอะไรกับเรา
ครับ บุญส่งคือแม่ครับ
แล้วธงชัยคือ
ธงชัยคือตัวผมครับ
อ๋อชื่อเดิมคือธงชัย
ใช่ครับผม
หรือแล้วทำไมถึงว่าตอนนี้ชื่อชยพลชื่อไหนกันแน่
ก็ ในบัตรประชาชนใช้ชยพลครับก็เปลี่ยนชื่อตามเคล็ดแก้เคล็ดนิดหน่อยครับผม <laughs> ครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่ว่าจริง
คือชื่อจริงกับชื่อในวงการลิเกก็จะ บางทีก็คนละชื่อ
ใช่ครับคนละฉายา
ใช่ใช่
เหมือนหนูเนี่ยชื่อจริงชื่อเจริญพรแต่ตอนที่หนูเล่นลิเกอยู่ที่ปารีสเนี่ย
ครับ
โอ้
หนูใช้ชื่อว่า
โหเดี๋ยวเล่นที่ไหนนะ
ปารีส
ปารีสเลย
อยู่ตรงนี้อะพารีสตรงสะพานขาวไง
ปารีส
อ๋
ฮะ
no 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 no
โรงหนังไทย
อลงหนังปารีส
no ปารีสผักน้ำโพ
อ๋อภาคน้ำ
ผ่านพระโพ
ผักน้ำโพ
โพ
เมื่อก่อนคุณเล่นลิเก
ครับ
คุณมีชื่อไม่ถามจริงเพราะตัวคุณตอนนั้นโทษนะโทษผมไม่ได้ดูถูกตอนนั้นเด็กมากแล้วยังไม่เป็นโก๊ะตี๋ยังไม่ได้ดังขนาดนี้
มีฮะ ครับครับ ใช่ ชื่อจริงหนูชื่อเจริญพรแต่ชื่อในวงการลิเกคือรุ่งเจริญ
รุ่งเจริญ
ธนารักษ์รุ่งเจริญเมื่อก่อน
เหรอ
ธนารักษ์นี่คือ
เล่นเป็นตัวอะไร
หนูเล่นเป็นตัวโจ๊กครับ
เป็นตัวโจ๊กคุณเล่นเป็นตัวอะไร
ก็เป็นพระเอกครับผม
พระเอก
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าของแต่หนูบอกเลยนะหนูชอบพี่เอ หนูชอบใจ ทั้ง หนูให้อาถ่ายว่าทั้งเนื้อทั้งตัวของพี่เอเนี่ยหนูชอบอะไรมากที่สุด
ไอ้ข้างบนนั่นนะสายไหมนั่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ขนนกอ่ะ
อ๋อขนนกเหรอ
ครับ
ขนนกอันนี้นี่บอกเลยว่าหายากมากครับคุณผู้ชม
เหรอ
ถ้าในวงการลิเกนี่อันนี้ถือว่าเป็น limited edition
จริงเหรอจริงป่ะเนี่ย
ครับผม ครับผมครับ
จริงเลยเหรอ
ครับ
คือชอบแบบนี้นี่แบบ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ว่าหลักพันหลักหมื่นนะครับ
ฮะ
อันนี้เกือบแสนนะ
ฮะ
<laughs>
จริง
ครับผม
อันนี้เหรอ
เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเอามาห่อแป้ง
พูดจริงป่ะเนี่ย
พูดจริงอ่านตั้งแต่หนูเขา
โอ้โห
เฮ้ย
อันนี้คือขนนกตะกุมและที่สำคัญคือเวลาใช้แล้วต้องเก็บ
<laughs> ใช่ครับ
ยุงกัดไม่ได้
ครับผม
ยุงกัดแล้วเสีย
อันนี้เหรอ
แล้ว
เรื่องจริงครับ
ยุงกัดอะไรเดี๋ยวก่อนยุงกัดอะไรกัดนกออกมายุงไปเล่นขนนกเสียเลยเหรอ
ชอบ ยุงกัดขนเนี่ยฮะ เสียครับ
ครับไล่ขนเนี่ยครับไล่ขนมาเนี่ย
ไล่ขนเหรอ
ใช่
ครับ
เฮ้ย
แล้วที่สำคัญคือ
เฮ้ย
ช่อแบบนี้คุณผู้ชมหนูเป็นลิเกเก่าคือเห็นแบบนี้แล้วแบบน้ำลายหกเพราะว่ามันหายากมากคุณผู้ชมที่จะหาได้ช่อแบบขนยาวๆฟูๆและใหญ่ขนาดนี้
ครับ
โอ้โหที่ผมเห็นว่าสวยก็จริงอย่างผมก็อย่างที่พูดเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นผมให้ผมนะสมมุติที่ต่าง
ครับ
ว่าคุณเอเขาให้ผมไปปัดฝุ่นเลยครับ
โอ้โหไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้มันไม้ปัดขนไก่
อันนี้คือข องมีค่ามากถ้าเป็นรถจะเป็นมัสแตงรุ่นดึกดำบรรพ์เลยล่ะอย่าง
ครับ
อ๋อนี่มันคือขนนกตะกุมจริงๆเลยเหรอ
เงี้ยหายากมาก
ครับเป็นขนจริงๆครับผม
เฮ้ยแต่เราไม่มีความรู้จริง
จริง
ไม่ใช่ขนเทียมไม่ใช่ขน
ไม่ใช่อันนี้คนจริง
เหรอ
ครับ
เฮ้ยไม่มีความรู้ถ้าผู้ชมมีความรู้ต้องขอโทษด้วยพวกผมไม่มีจริงๆนะ
อันนี้มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับเนี่ย
นี่ อยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงก้น <laughs> ใช่ขน
อยู่ตรงก้นนก
ใช่
ปอยขนปุยขนปุย <laughs> ตรงก้นเลยฮะ
อ๋อเหรอ
โหแล้วต้องใช้กี่ตัวเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
<laughs>
จริงๆเยอะช่อนี้แบบช่อนี้อลังการมากอะ
เฮ้ยมันเท่มากทำไมไม่มีคนพูดเรื่องนี้กันเลยอ่ะหรือเขาพูดแล้วผมไม่ไปอยู่ตรงไหนไม่ได้ฟังก็ไม่รู้
ไม่เขาจะรู้เฉพาะในวงการลิเกอะจริงครับ
เหรอ เอครับทำไมเอเลิกลิเกแล้วมาขายโรตีอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ลิเกไม่ได้เลิกแสดงอยู่เหมือนเดิมครับแต่
อ๋อแสดง
อ๋อ
ด้วยวิกฤตยุคโควิดเช่นนี้ครับ
ครับ
การแสดงไม่มีงานว่าจ้าง
เออ
ก็ปรับตัวจากมาไลฟ์สดออนไลน์ขายโรตีร้องเพลงครับ
อ่า
ครับผม
โอ้เยี่ยมจริงๆเลยเยี่ยมจริงๆ
ดีทุกคนต้องเอาตัวรอด
เพื่อการอยู่รอดครับ
เอาตัวรอดให้อยู่
พี่
ครับ
รอด
ร้านพี่เออยู่ตรงไหนโทษครับตอนนี้
อยู่ที่ในวัดสนามชัยตำบลบ้านป้อมอยุธยาเลยครับ
อืม
อ๋ออยู่อยุธยา
อยู่ เข้าไปจะเจอเลยธงชัยไหมทอง
ครับ ใช่ครับ
แต่ของเขาพิเศษยังไงทำไมมาออกรายการเราได้ไม่ใช่แค่เขาเป็นลิเก
อ่ะ
ครับ
แล้วผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยเรื่องหัวของเขานี่ไม่เคยรู้ <laughs> รู้แต่ว่าของเขาอร่อยอร่อยยังไงเรามาดูกันนะ
ครับ
โรตีแป้งใบเตยไหมกาแฟครับ เมนูที่จะสอนวันนี้นี่ฮะนี่ร้านของเขานี่อย่างนี้เลย
ครับผมครับนี่ในบ้านเลยครับในวัดสนามชัย
อ๋อ
อยู่ในวัดสนามชัยเลย
เลยครับ ครับผม
นี่คือพี่น้องชาวลิเกทั้งนั้นเลยเหรออ๋อเหรอ
ใช่ครับ ครับพี่น้องพี่สาวลูกหลานครับผม
โอ้ดีจังเลยนี่คือเรื่องทั้งหมดวิธีการทำเริ่มต้นจาก
ครับ น้ำมันบัวครับ
น้ำมันใช้น้ำมันบัว
4 กิโลครับผม 4กิโลครับผมแป้งสาลี5กิโลครับ
กี่กิโลนะ 4 กิโล นี่ใส่ลงไป
ครับเปิดไฟปานกลางกวนเชื้อให้เข้ากันจนสุกเป็นเหลืองทองครับ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งท่านผู้ชม
โดยประมาณครับ
นะ30 นาทีถึงชั่วโมงเขาแล้วแต่ความชำนาญเป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ทำจนมันเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็คือ เส้นไหมครับน้ำเปล่าพร้อมด้วยน้ำตาลครับผมน้ำเปล่า1ลิตรน้ำตาล2โลครับตั้งในกระทะเดือดให้ร้อนเคี่ยวจนน้ำตาลสุกครับผมเป็นสีเหลืองทองเทลงกระมังอลูมิเนียมแล้วก็ไปหล่อน้ำเย็นให้มันจับตัวเป็นก้อนครับผม
น้ำ ครับ นี่
พอจับตัวเป็นก้อนเรียบร้อยก็ มาผสมกับเชื้อที่เราทำไว้ครับ
เมื่อกี้นะเมื่อกี้ที่เราทำไว้
เมื่อครู่ครับผม ใช่แล้วก็ใส่ผงกาแฟครับ4ช้อนโต๊ะ
ครับ
ผงโกโก้2ช้อนโต๊ะครับคนให้เข้ากันครับผม
อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยท่านผู้ชม
ครับผม แล้วก็ตั้งไฟพอประมาณเอามาอังไฟให้มันเชื้อมันร้อนครับ
เอามาอังอีก <coughs> เพราะมันผสมใหม่เข้าไปนี่
ใช่ครับผม
ก็ต้องมาอังใหม่
ครับผมให้มันอุ่นและ
ผสมให้มันร้อนๆน้ำตาลที่เคี่ยวไว้นั่นผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อ
ใช่ครับก็มาดึงครับผมมาคลึงๆแล้วก็มาดึงยืดไปยืดมาดึงไปดึงมาให้เข้ากับน้ำตาลจนเชื้อหมด และดึงจากเป็นเส้นใหญ่มาเป็นเส้นเล็กเส้นฝอยครับผมพอประมาณครับ
จนเราพอใจอ่ะ
ใช่ครับ
และทุกครั้งที่ดึงนะท่านผู้ชมมันก็จะ1เท่า1เท่าเช่นมันมีอยู่8เส้นก็เป็น16 16 เป็น 32 32ก็เป็นไล่ไปเรื่อยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
จนเป็นหมื่นหมื่นพันพันเส้นอ่ะ
ครับ อันนี้แป้งครับแป้งใบเตยใช้น้ำใบเตยครับผม
ครับ เท่าไหร่
600ครับ600มิลแล้วก็เกลือเล็กน้อยและแป้ง1กิโลครับผมคนคนตีตีแล้วก็มาหม่าผสมกัน
นี่เดี๋ยวค่อยๆใจเรียกหมาถูกก็ผมชอบภาษาคุณเอามาหมากัน
บ้านผมเขาเรียกหมา ครับ <laughs> หมาให้มันเข้ากัน
ตีก่อนคนๆให้เข้ากันก่อน
ครับผม
นี่ฮะ
นี่ครับแล้วก็ใส่ครีมหอมเพื่อเพิ่มความหอมความนุ่มนวลครับผม
นี่ เป็นครีมใบเตยใส่สักกี่ช้อน
ใช่ครับผม โดยประมาณ2-3ช้อนโดยประมาณครับผมครับ
พอแล้ว นี่
แล้วก็มาตีให้เข้ากันหมาให้เข้ากัน
นี่เขาเรียกหมา
ครับแล้วก็พักทิ้งไว้
พักไว้สักประมาณ 15-20 นาทีครับ
ใช่ครับผม
เสร็จแล้ว
อันนี้น้ำมันมาหล่อกระทะมาหล่อกระทะเพื่อความ
น้ำมันใบเตยเหมือนเดิมเอามาหล่อกระทะ
ใช่ครับ ครับมาหล่อกระทะแล้วก็
กระทะที่ว่านี่คือกระทะทำแป้งนี่เองนี่
กระทะที่ทำแป้งครับแบนๆนี่ครับ
ไอเนี่ยไม่หมูนะ
ครับใช่
ไอเนี่ยไม่หมู
ความร้อนความคงที่ความชำนาญครับผมครับผม พอนั่นเสร็จ
กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ทิ้งไปเท่าไหร่แล้ว ทิ้งนานเลยใช่ไหม
<laughs> พอสมควรครับนี่เรียบร้อยพอแป้งสุกก็
ทิ้งพอสมควรเลยกว่าจะเป็นอย่างนี้
มา
ใส่
มวนรับประทานอร่อยนุ่มหนืด
โอ้โหนี่ออกมา
<laughs> ครับ อร่อยนุ่มชุ่มใจ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ครับผม
โรตีแป้งใบเตยไหมกาแฟครับ
ครับผม
อู้มันดูแล้วมันน่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับ
โอ้
ผมขออนุญาตทานเลยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ฮะ
ได้นะฮะเพราะผมคิดว่าดูคงไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ไม่เชื่อว่าท่านผู้ชมจะทำ
ใช่ครับ
ครับ
ไปซื้อของเขาเถอะไปซื้อได้เลย
ครับผม
เอาครับ
ของเขา
ครับผม
ครับ
ระหว่างเรากิน
นี่ผมไม่ต้องครับผมมีนี่เลยนะครับผมนี่
ระหว่างเรากินพี่เอร้องสัก
เอาไหมฮะ
อันหนึ่งได้ไหม
เอานี่ไหมฮะผมยกให้ฮะไม่ยกถาดให้
ได้ครับได้ครับ
ไปถึงที่ไม่ได้ผมก็มีออนไลน์นะครับตอนนี้
ผมยก
อ๋อ
จะเน้นขายออนไลน์ด้วยครับผม
สั่งยังไงพี่สั่งยังไง
ก็สั่งไปทางเพจผมได้เลยตามเบอร์โทรครับ
ธงชัยไหมทองเลยนะ
ใช่ครับชุดละ100 บาทส่งฟรีทั่วไทยไปทุกที่โรตีถึงท่านอร่อยกันทั้งครอบครัวครับ
ร้องลิเกเลยครับร้องเลยครับในระหว่างที่ผมกำลังกิน
สักหน่อยสักหน่อยสักหนึ่งกระเบื้องพี่
วันนี้ธงชัย ไหมทอง ผมเอาของมาขาย คือโรตีสายไหม หอมระไม นุ่มอ่อน มาออกรายการครัวคุณต๋อย รับรองอร่อยแน่นอน
เตรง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 เตร
เตงเตงเต งเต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 ง
งเตรงแม่
ที่ผมชอบมาก <coughs> แป้งเขาเหนียวนุ่ม
ครับ
นุ่ม
แต่ไม่แข็ง เหนียวนุ่มปกติเราจะกินเจอแห้งแห้ง
ครับ
แห้งกลางนี่มันไม่แห้ง
อันนี้ก็มีหลายอย่างครับนี่แป้งชาไทยนี่แป้งใบเตยอันนี้แป้งขาว original ครับผมแป้ง
แล้วแต่
แล้วมีไส้ก็มีน้ำกลิ่นกาแฟที่หนูกินนี่กลิ่นกาแฟ
ดั้งเดิม มีทั้งกาแฟ
ใช่
ใช่ไหมพี่
มีทั้งมะนาวครับ
ใช่ นี่เห็นไหม
ครับผม
แต่ของคุณกินอะไร
กาแฟอ่ะ
และอันนี้อะไรอันนี้กาแฟป่ะอันนี้อะไร
อันนี้
อัน
กาแฟ
นี้กาแฟครับอันนี้
กาแฟ
กาแฟ
ขาวนี่ก็คือดั้งเดิม
ถ้ามะนาวคืออันนี้
ใช่ครับมะนาวจะหวานเปรี้ยวปลายลิ้นกินแล้วสดชื่นครับ
อ๋อเหรอ เลิศ work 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 work
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ชุดละเท่าไหร่
คือ
ชุดละ100 บาทครับส่ง
100 เท่านั้นเอง
เลิศมากคุณผู้ชมสั่งได้นะสั่งได้เลย
ออนไลน์ครับ ครับผม
ใช่ครับ
เข้าไปที่เพจของพี่เอเลย
ไปได้เลยนะฮะธงชัยไหมทองนะฮะ
คือจะบอกว่าสั่งโรตีก็ได้หรือจะหางานลิเกไปเล่นก็ได้
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเกิดในงานอยากให้ขายโรตีด้วยก็ได้อีก
ก็ได้
ก็ได้ครับ
ได้หมดได้หมดเลยนะฮะทำให้แต่ของเขาอร่อยและของเขามัน
ได้ครับ
อร่อยครับ
แตกต่างอ๋อชอบไหม
นี่ครับ
ใช่ไหม
เนี่ยกำลังลองกินเปล่าๆดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมีรสหรือมีกลิ่นไหมมีหมดเลยอยู่ในนี้
มีอ๋อมากินแต่แป้งเปล่าๆ
ครับ
ใช่ใช่อยากรู้อ่ะ
แหม่ดีผมจะอยากจะลองกินนี้เปล่าๆดู
ครับ
ว่ารสจะเป็นยังไง
คุณไม่ต้องลองหรอก
ครับวันนี้ขอขอบคุณคุณชยพลขอขอบคุณร้านธงชัยไหมทองขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ
ความแตกต่างความดีแบบนี้และความเก่งที่เขาบอกเมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกเรื่องสัดส่วนเรื่องการผสมเรื่องการทำงานมองเห็นว่าเขารู้จริงนะฮะ
สุดยอด
ไม่ใช่เป็นลิเกนะฮะเขาเป็น
ใช่
พ่อครัวจริงๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณจริงๆครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ประโยชน์จริงๆของผักสลัดมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ครับ Green Oak เนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะครับ Red Oak เนี่ยนะครับช่วยบำรุงสายตานะครับชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา
ปิดรายการเลยพี่เอฟนะแต่หนูเอฟไปแล้ว4 อัน
อ๋อเหรอ เครื่องในไก่ทอดกระเทียมครับ สุดยอดมากๆ
สะอาดแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย
มันเป็นความแตกต่างที่มาจากกระบวนการคิดแบบคนสมัยใหม่
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้ยินดีด้วยพี่ชอน พี่ชอนยินดีด้วย